สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับผม
ครับ
ะ
พินโยรู้ธรรมและนี่คือคอขอคอ
ผมกะปิธีรยุทธสุปรางครับ และนี่คือคุยข่าวค่ำ
ไม่ต้องขำนะคะปาล์มนิชการเฉลิมลาค่ะ
ครับ
และนี่คือคอขอคอคุยข่าวค่ำค่ะ
ครับ
นี่คนเดียวรวบท้ายชอบ
พบกับเราทั้งสี่คนนี่นะครับท่านอาจารย์
ครับ
อ่ะ
อาจารย์
เก๋สวัสดี
สวัสดีค่
เก๋สวัสดี
ครับ
ะ
ครับ
ทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีทีวีของคน
ครับ
คนไทย
ไทยนะครับ
นั่นนะฮะ
กดเลขเจ็ดเลขยี่สิบเจ็ดก็กล่องดิจิตอลก็
สิบเจ็ด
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 ค่ะ
นะครับผม
ครับผมและคุณผู้ชมสามารถติดต่อเราได้นะครับที่ เอส เอ็ม เอส นะครับ สี่ห้าหกศูนย์สามสามสาม ครั้งละสามบาทนะครับหัวข้อที่ว่าเซลฟี่ที่ไหนถูกใจที่สุด
อ๋
เซล
สถาน
อ
ฟี่ที่ไหนล่ะครับคุณปาล์ม
ที่เซลฟี่ เซลฟี่เนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องเลือกสถานที่นะคะเพราะอะไรรู้ไหม
อ๋อเหรอ อะไร
ฮะ
เพราะเวลาเราเซลฟี่ไปเนี่ยสถานที่ข้างหลังเราไม่เห็นไงฮะ
ไม่แคร์
ไม่แคร์
อ๋อเหรอ
อ้าวเหรอ
เซล
เฮ้ย
ทำไม
ฟี่ไปสุด
บางบางคนมันมีเซลฟี่แบบเห็นสถานที่ข้างหลังก็เท่ๆก็มีไงคุณ
เหรอ ไม่รู้สิปกติ
อันนี้คุณอาจจะ feel ไม่แคร์เซลฟี่ที่ไหนก็ได้
เออ
ไม่รู้เห็นบางทีส่วนใหญ่ก็เห็นเวลามีคนเซลฟี่ก็ไม่อยู่ทะเลเซลฟี่ไม่เห็นไม่เห็นทะเล
แต่มองไม่เห็นทะเลเออใช่
แปลว่าจัดคอม
ก็มี
อืม
จัด compose ไม่ดีนะก็ต้องเอาหน้าเอาหน้าครึ่งเดียวก็ได้แล้วที่เหลือจะเป็นทะเลไง
หน้าใหญ่บัก
เป็นทะเลอะไรเงี้ย
ต้องให้เห็น
อ๋อ
เคยเห็นแต่แบบ
ให้ชาวบ้านเห็นบ้าง
เคยเห็นมีคนนึงไปทะเล
ครับ
เซลฟี่ตัวเองสิ่งที่เห็นคือหน้าของนางและใส่แว่นใส่หมวก
ครับ
เออ
ถูกไหมแล้วเขียนมาทะเลสวยจัง
อ่านี่เซลฟี่
เซลฟี่กันอย่างนี้เลย
เออ
ไม่ติดไฟนั่นมันเซล
สิวเม็ดเบลเลยแล้วไม่ได้ไปเซลฟี่
เซลไป
เออเพราะฉะนั้น
เซลไป
มันต้องมันต้อง
สถานที่ไหนเนี่ยไม่ค่อยแคร์
สถานที่ไหนถูกใจที่สุดลองส่งกันมาดูครับสี่ห้า
เออ
ครับแล้วคุณอ่ะคุณอ่ะ
หกศูนย์สามสามสามผมเหรอเซลฟี่ที่ไหนผม เซลฟี่ที่ห้องครัว
เหรอครับ
ผมครับผมเป็นคนชอบกินข้าวแม่ทำให้ไงแล้วเซลฟี่ให้แม่เห็นหน่อยอย่างงี้แต่แม่ไม่เล่น
เหรอ อ๋อ อ๋อ
อ๋อให้เห็นแม่หรือให้แม่เห็น
Facebook นะ ให้แม่เห็นว่าอ๋อทำกินกับข้าวที่แม่ทำแล้วก็เอารูปไปให้แม่ดูแม่นี่นะ
แต่แม่ไม่เล่น
กับข้าวแม่ไม่เล่น
Facebook
Facebook
ก็เลย
อ๋อ
แต่ต้องเดินไปให้เขาดูไง
ถ่ายเป็นหลักฐานเอาใจ
ทำ
ค่
แม่เป็นคน
ราคาใช่
ะ
รักแม่ว่างั้นเถอะ
มากครับ
อ่
อ่าท่านผู้ชมก็
ผม
า
ส่งกันมานะครับว่า
ครับ
คุยกันได้นะครับว่าเซลฟี่ที่ไหนถูกใจที่สุดนะครับ
ครับลองส่ง
ค่ะ
ติดตามอยู่เสมอพิธีกรสวัสดีพิธีกร
กันมาดู สวัสดีพิธีกรทุกท่านนะคะ
สวัสดีค่
ครับ
อ่านะฮะ
ะ
มาเริ่มต้นที่วันนี้ในอดีตนะครับยี่สิบหกพฤศจิกายน
ส่งกันมาได้ วันนี้ในอดีตครับ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะครับ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า นะครับโฮเวิร์ด คาร์เตอร์นะครับและลอร์ดคาร์นาวอนเป็นคนกลุ่มแรกในรอบกว่า สามพัน ปีที่เข้าสุสานฝังพระศพของฟาโรห์ตูตันคามุน
โอ
ค่
้
นะครับซึ่งอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยทีเดียวการค้นพบดังกล่าวเนี่ยได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนไปทั่วโลกเลยทีเดียวครับ
ะ
อ่า
ค่ะ
นี่คือเขาบอกว่ากลุ่มแรก
ยี่สิบหกพฤศจิกายนพศสองพันสามร้อยยี่สิบเอ็ดอะไรนะคุณว่าอะไรนะ
เปล่าครับก็บอกเป็นกลุ่มแรกเฉยๆ
อ่าทีมสำรวจนำโดยเจมส์คุกนะครับค้นพบเกาะเมาอีซึ่งใหญ่เป็นอันดับสองในหมู่เกาะฮาวายและเป็นเกาะที่ใหญ่ที่อันดับที่สิบเจ็ดในสหรัฐอเมริกาแค่นี้
อ๋อ
อ๋อเหรอฮะ
บอกไว้
อ๋อแค่
อ๋อ
เท่านี้
นี้นะคะ
อันดับที่สิบเจ็ดครับ
ครับ
ค่ะแล้วก็วันนี้นะคะ
ผม
Happy Birthday ค่ะคุณคาร์ลซีเกลอร์นะคะ เป็นนักเคมีชาวเยอรมันค่ะ ผู้ได้รับรางวัลโนเบลสาขาเคมี
เออ
ในปี สองพันห้าร้อยหก
ครับ
จากการค้นคว้าเรื่องเกี่ยวกับตัวเร่งปฏิกิริยาทางเคมีนั่นเองค่ะ
อ๋อ เขาเป็นนักค้นคว้าตัวเร่งอย่างนี้เหรอ
อ๋อ
ใช่แล้วค่ะ
ครับผมและต่อไปนี้ครับคอขอคอคอขอคอคอกปลบ
อ๋อคาร์ลซีเกอร์ <laughs> อะไรครับพี่
<laughs> อะไรคะ
คุยข่าวค่ำคุยกับปูโลกเบี้ยวนะครับเรื่องของฮวงจุ้ยสาระดีๆเพื่อความสุขในบ้านสวัสดีครับปูครับ
ครับ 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 สวัสดีครับพี่ปู
สวัสดีค่ะ
อ่าวันนี้เราคุยเรื่องอะไรครับปูครับ
สวัสดีกะปิพี่โยแล้วก็น้องปาล์มทำไมวันนี้รีบขนาดนี้ล่ะ
รีบครับเรารีบครับทุกอย่างเป็นทุกอย่างเป็นมีค่าหมดเลยครับทุกเวลาที่มีค่าครับเจครับ
<laughs> ครับ
สวัสดีอาจารย์เก๋ด้วยนะคะ อืม
ครับ
อ่าเห็นพูดถึงเรื่องเซลฟี่เนี่ยถ้าสมมุติ
ครับ
อ่า
เซลฟี่แล้วไม่เห็นอะไรก็ถ่ายภาพมาเลยดีกว่า
อ่
เออก็ถ่าย
ถ่าย
า
เป็นภาพนิ่งไปเลย
ภาพเก็บเอาไว้เลย
จะได้เห็น
ใช่หมายถึงถ่ายภาพทะเลท้องฟ้าอะไร เพราะว่า
ครับ
ถ้าหากว่าเรามีความรู้สึกว่าคนในบ้านไม่สดใส
ครับ
อ่า วิธีแก้ก็คือ อยากให้คนในบ้านเนี่ยมีความสุข
ครับ
ครับผม
มีชีวิตที่สดใสรื่นเริงเบิกบานเนี่ย
อืม
ฮะ
ค่ะ
นะคะ
อืมอืม
อ่า อ่า บางทีมันมีแต่ความกังวลทะเลาะกันหรืออะไรเงี้ย
ครับ
ครับ
ให้หารูปภาพอันสดใสของทุ่งหญ้า
อ๋
อ๋อทุ่งหญ้า
ทุ่งหญ้า
อ
เออ
สีเขียว
ทิวเขาในยามเช้า
เอ
โอ้โ
ๆ โอ
อ
ฮ
อ่ะก็ชอบเซลฟี่ใช่ไหมเราก็สมมุติเราเซลฟี่แล้วมันไม่เห็นอะไรเราก็หันไปถ่ายมันเต็มๆไปเลย
้
อ๋อครับอ๋อใช่เนาะ
อ๋อค่ะ
อ่าแล้วก็เก็บไว้อ่ะ
เอาเก็บไว้ อ๋ออ๋อ
อ๋
ๆครับ
อ่าทิวเขาในยามเช้า
อ ทุ่ง
แหม
ทะเลหมอก
ทานตะวันทุ่งดอก
เออ
อ่
อ่
เบญจมาศที่เรา
า
า
อา
ที่เมื่อวาน
คุยข่าว
แม่น้ำ
บอก
ไปนะครับ
ทะเล
อ่า
ครับ
ครับครับครับ
อ่าน้ำตกท่ามกลางแสงตะวันแบบมีแสงสาดส่องลงมา
ยอดไม้
โอ
อะไรอย่าง
อ๋อ
กับหมอก
นี้
้
จางๆ แสงแดดอุ่นๆ อะไรอย่างงี้เหรอครับ
ครับ
อะไรอย่างนี้มาติดเอาไว้
โอ้โฮ
อืม
ตามผนังห้องรับแขกหรือห้องที่ทำกิจกรรมร่วมกัน
ครับ
เช่นห้องกินข้าว
ครับ
ค่ะ
ๆอ๋อ
อ๋อ
อ่า ถ้าไม่มีก็ไปซื้อก็ได้หรือก็เอาหาในเน็ตก็ได้นี่เนาะ
ใช่
ครับ
ค่ะ
ใช่ใช่
อ๋อได้
ใช่
ใช่ใช่
ใช้ได้เหมือนกัน
ค่ะ
ใช่ครับ
<laughs>
อ่า แต่ควรจะเป็นภาพที่มีบรรยากาศธรรมชาติ
อื
ธรรมชา
ภาพธรรมชาตินั่น
ม
ติอะไร
เองแหละ
ครับ
ก็ได้
เออครับ
อ่าแล้วจะต้องมีธรรมชาติแบบมีต้นไม้ใบหญ้าดอกไม้สวยอุดมสมบูรณ์ คือมองแล้วเรารู้สึกว่ามันอุดมสมบูรณ์สบายใจ
นะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
มันก็จะช่วยส่งเสริมเรื่องเงินทองในบ้านด้วย
ครับครับครับ
ครับผมอ๋อ
อ่า
อ๋อปั้นจันทำงานไม่เอานะฮะ
อะไรนะคะ
<laughs> พวกปั้นจั่นทำงาน อะไรอย่างเงี้ยครับ เหมือนก่อสร้างเงี้ยไม่ได้ไหม?
อ่า
มันธรรมชาติไหมพี่
โรงงานอุตสาหกรรม
ไม่ได้
มันก็เป็นธรรมชาติของมันแหละครับ
มันธรรมชาติป่ะ
<laughs>
เอาต้องให้มีต้นไม้ใบหญ้าแบบนี้
ครับครับ
ครับ
นะ
ครับ
อ่าก็พวกภูเขาทะเลน้ำตก
อ๋อ
คือเรารู้สึกว่าเรามองแล้วมันสบายตาเคยเห็น
ครับผม
ครับ
ค่ะ
ไหมที่แบบว่ามีแสงพุ่งลงมาจากฟ้าเป็นทางอะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ
ครับครับครับ
อ่า
อ๋อ ต้องมีแสงพุ่งจากมาจากฟ้าด้วย
เคยเห็นไหมเคยเห็นไหม
เพื่อความสวยงามเงี้ยเหรอ?
ไม่ให้มันเป็นธรรมชาติ
เอาเอาสรุปว่าธรรมชาติอะ
อะไร
เออ อะไรก็ได้ที่
สภาพ
ก็ตาม
ธรรมชาติเออ
ธรรมชาติ
ครับ
นะครับผม
แต่ไม่เอาภาพสึนามิอะไรอย่างนี้ธรรมชาติลงโทษ
อย่างงี้ไม่เอา
แบบนั้นไม่เอาสิให้เป็นบวกให้เป็นบวกไว้
ไม่เอา
นั่นมันคนละ
เออ
ใช่ไหมครับเจ๊โอเคครับ
ธรรมชาติคุณ
น้องปาล์มน้องปาล์มมีไอ้กะปิก็ถือว่าธรรมชาติลงโทษแล้วไม่ต้องซ้ำ
นี่ ฮะ
เฮ้ย
เติม
นั่นไงหนูก็ว่าอยู่
นั่นไงครับ
เฮ้ย
แล้ว
มีผมมันไม่ดีตรงไหน
เออ
ยิ่ง
อ่
ธรรมชาติสร้างผม
กว่าสึนา
า
มา
มิใช่
ธรรมชาติสร้างผมมาเพื่อทุกคน จริง
ครับ
ดูดี
แหม รู้สึกดูดี
ครับ
เอาเจ๊อยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่บ้านค่ะ เดี๋ยวจะไปจัดรายการวิทยุ
อ๋
โอเคครับเจ
ค่ะ
อนะครับ
ครับ ครับผม
ค่
แหมคน
วันนี้ขอบคุณมากครับ
ะ
เราจริง
เจครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดี
ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
เอาไปเลยครับข่าวแรกครับ ไปที่ขอนแก่นกันเลยครับ
ค่ะ จังหวัดขอนแก่นนะคะ จับมือกับสถาบันพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาติค่ะ จัดนิทรรศการเรียนรู้เคลื่อนที่นะคะ หรือว่ามิวเซียมติดล้อนั่นเองค่ะ
มิวเซียมติดล้อ
เปิดโอกาสให้เยาวชนนะคะ
อืม
ในระดับภูมิภาคเนี่ยได้ร่วมสนุกกับอดีต สุดขีดกับเรื่องปัจจุบันตามทันถึงเรื่องอนาคต
แม่ผมชอบ
โอ
นี่
จริงเลย
นะเขามีคอน้เซปต์ค่ะ
ครับ
นายกำธรถาวรสถิตนะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นค่ะ พร้อมด้วยผู้อำนวยการสถาบันพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาติ เปิดนิทรรศการและกิจกรรมการเรียนรู้เคลื่อนที่หรือว่ามิวเซียมติดล้อนะคะ
ครับ
ครับ
ซึ่งได้กำหนดจัดกิจกรรมขึ้นภายในตลาดต้นตาลขอนแก่นนั่นค่ะนั่นเองค่ะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดปีหน้าเลย
ครับแล้วเขาเดินไปไหนกันครับเนี่ยไปไหนสักทีผมอยากเห็นว่าเขาทำอะไรกัน
นี่สถานที่ที่บอกว่าติดล้อไงคะ
ครับ
นะคะเขาเปิดตั้งแต่บอกเวลาเปิดกันนะ
เออ
ไปได้ตั้งแต่เที่ยงวันนะคะจนถึงสามทุ่มฟรีค่าเข้าด้วยค่ะไม่มี
เที่ยงวันถึงสามทุ่มเลย
อ๋อ
ใช่แล้วค่ะ
เหรออ๋อฟรีค่าเข้า
สำหรับนิทรรศการในมิวเซียมติดล้อนี้นะคะเป็นการจัดนิทรรศการในตู้คอนเทนเนอร์
ครับ ครับ
อ๋อ
อ่าที่เมื่อกี้ที่พี่โยถามว่าคืออะไรนะคะ เพื่อที่จะสามารถเคลื่อนที่ไปจัดแสดงในสถานที่ต่างๆ
ตามที่ต่าง
อืมอ่าฮะฮะ
ได้ค่ะ เขาบอกว่าทางนี้นะคะ นิทรรศการที่จัดขึ้นภายในมิวเซียมติดล้อเนี่ย
ครับ
จะเป็นไปในรูปแบบอัจฉริยภาพตัวตนคนอีสาน
ๆ
นี่เดี๋ยวดู
อ๋อ
อืม
ตามภาพเลย มีการบอกเล่าถึงประวัติศาสตร์ของอีสานผ่านรูปแบบนิทรรศการที่ทันสมัยในตู้คอนเทนเนอร์ขนาดใหญ่ประกอบไปด้วย
ครับ
สี่ หัวเรื่องนั่นเองค่ะ
ครับ
ครับ
ตู้ที่หนึ่งนะคะเป็นเรื่องจังซี่ละอีสาน
อ๋อ
อ่าก็คือ
แบบนี้แหละอีสานแหละอ่
แบบ
นี่แหละ
านี่แหละ
เล่า
อ่า
อีสาน
ถึงภูมิประเทศของภาคอีสาน
ครับ
อืม
ไปตู้ที่สองเลยค่ะเขาบอกว่ามองนี่ดีครับ
อ่า ว่าไง
ที่นี่ดีมากๆใช่เปล่าไม่รู้นะ
อ่าคือหมายถึงว่าอีสาน
ประมาณนี้
เป็น
อีสานบ้านเฮาเนี่ยดีมาก
อ่า
เป็นการเล่าถึงอาหารการกิน
ๆ
อ่า
อ่า
อืม
ตู้ที่สามฮิตสิบสองคลองสิบสี่
ที่อะไร
อันนี้
อ๋อ
ไม่รู้เลยนี่สิบสองของ
อันนี้ไม่รู้เหรอ
อ่าอ่า
สิบสี่
ที่จะเป็นการเล่าถึงคำว่าจารีตและประเพณีที่ดีงามของภาคอีสาน
อ๋อฮีดฮีดฮีด
อ๋
นั่นแหละ
อาจจะเป็นจารีต
อ
และตู้ที่สี่
ก็ได้
ครับ
สุดท้ายค่ะออนซอนอีสานนะคะ
ครับ ออนซอนอีสานนะฮะ
เล่าถึงอีสานในยุคก่อนประวัติศาสตร์มาจนถึงปัจจุบันเลยทีเดียวค่ะ
ครับ
อ๋
มาอ๋อนะค่
นี
อ
รับเออเออเออ
ก็เป็นการเรียนรู้เคลื่อนที่ไปได้เรื่อยๆ เรียนรู้กันไปทั่วถึง
อืมครับ
ใช่ก็ก็เขาอะไรนะเคลื่อนที่ติดล้อเออ
อ่าทุกที่ มิวเซียมติดล้อค่ะ
ครับ
มิวเซียมติดล้อนะครับ
ดีมากนะแบบนี้
อ้าวยังไม่จบครับเรื่องของสาระนะครับนักเรียนขอนแก่นเข้าอบรมสิ่งประดิษฐ์จากขยะรีไซเคิลนะครับ
ก็ดี ครับ อ่ายังไง
ไปที่ขอนแก่นนะครับ
ค่ะ
นักเรียนนักเรียนในจังหวัดขอนแก่นกว่า สี่ร้อย คนเข้าการเข้ารับการอบรมการจัดการขยะและมลพิษโดยการนำเศษวัสดุกลับมาหมุนเวียนใช้เกิดให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ครับ อ่า
ค่ะ
นายพงศักดิ์ตั้งวณิชกะพงศ์นะครับ นายกอบจนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ เป็นประธานเปิดการอบรมโครงการบริหารจัดการขยะและมลพิษให้กับนักเรียนระดับชั้นประถม
อ่า
คะ
ลูกเด็ก่เล็กแดงเนี่ยนะครับ
โอ้ยมี
เป็นชั้นประถม
ในจังหวัดขอนแก่นกว่า
อะไรเนี่ย
สี่ร้อย คน ทั้งนี้เพื่อเพิ่มจำนวนสมาชิกเครือข่ายในการบริหารจัดการขยะมลพิษ
ครับ
สร้างจิตสำนึกและสุขนิสัยที่ดีกับนักเรียนในการทิ้งขยะให้ถูกที่
ครับ
และคัดแยกประเภทขยะด้วยนะครับ
ครับ
รู้ให้รู้จักวิธีการนำขยะมาใช้เกิดประโยชน์และลด ปัญหาขยะที่ก่อให้เกิดมลภาวะ
ครับ
ต่อสิ่งแวดล้อมและสุขอนามัยโดยนำเศษวัสดุกลับมาใช้ได้ให้เกิดประโยชน์ต่างๆเช่นเศษกระดาษเนี่ยนะครับก็มาทำเป็นตุ๊กตานู้นนี้นี่นั้นนะครับ
ฮะ ครับ
ค่ะ
แต่งแต้มสีสีสีสันเข้าไปขวดน้ำดื่มน้ำอัดลมที่ใช้แล้วก็สามารถนำมาประดิษฐ์เป็นแจกันดอกไม้ฉลากพลาสติกข้างขวดน้ำอัดลมก็สามารถนำมาประดิษฐ์เป็นดอกไม้เนี่ยนะอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับได้มากมายทีเดียวรวมถึงการนำขยะอินทรีย์มาทำมาหมักเป็นปุ๋ยเป็นการลดปริมาณขยะที่ต้องกำจัดและลดค่าใช้
ครับ อ่า
อืม
จ่ายในการการกำจัดด้วยนอกจากนี้สิ่งประดิษฐ์จากขยะ
อ๋อ นี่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 
รีไซเคิล ยังสามารถนำไปใช้ในโรงเรียนที่บ้านได้ด้วยอีกทั้งนำไปใช้จำหน่ายสร้างรายได้ให้โรงเรียนอีกอีกทางหนึ่ง
ครับ อ่านะฮะ
อาสร้างรายได้ด้วย
ก็นี่เราเอาของที่เหมือนรีไซเคิลแหละนะ
ค่ะ
นี่ก็เป็นสาระสองข่าวเลยนะครับ
นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ครับผม
ไปที่อีสานกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวพักโฆษณากันแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวกลับมาครับคอคอคอครับ
ครับ คุยข่าวค่ำครับ
สักครู่ค่ะ
หวนคือคือข้อข้อข้อกันครับ
คุยข่าวค่ำนั่นเองครับ
ครับผม
ค่ะ
นะครับ คุณผู้ชมครับสี่ห้าหกศูนย์สามสามสาม
ครับ
นะครับ เซลฟี่ที่ไหนถูกใจที่สุด ผมชอบทิ้งไว้ เอส เอ็ม เอส เนี่ย
ที่หน้า
ครับผม
อ่ะ
ดูข่าวกันเลย
อ่า
เรื่องนี้เป็นเรื่องของการเซลฟี่เหมือนกันค่ะ
ครับ
ไปดูที่เด็กชายอินเดียนะคะ วัย สิบสาม ปีค่ะ
ครับ
อืม
ต้องการยอดไลค์รูปใน Facebook นะคะ จึงขึ้นไปเซลฟี่บนหลังคารถไฟ
ขึ้นไปทำไม ขึ้นไปทำไม
นี่ไงก็อยากโพสต์ลงไปอยากได้ไลค์ไง
ก็ ก็อยากได้อยากได้ไลค์เยอะๆ
อย่าอ๋อชอบอะไรเยอะ
ใช่
แล้วไงฮะแล้วไงครับ
พลาดท่าค่ะ ไปโดนสายไฟฟ้าแรงสูงเสียชีวิตนะคะ
เฮ้ย
โอ้ตายแล้ว
เอ่อ หนูน้อยคนนี้นะคะ มีชื่อว่าเคตานพุดดา
โอ้ไม่หนูเลยนะเนี่ย
อ๋อ เขาบอกวัย สิบสามนะ
สิบสามก็
อ๋อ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 
เออก็ม
มหนึ่งอ่ะ
อ๋อมหนึ่งมหนึ่ง
หนึ่ง
ครับ
เขาบอกว่าเป็นคนที่คลั่งไคล้ในโลกโซเชียล มีการแบบชอบให้คนมีคนมากดไลค์เยอะ
กดไลค์เยอะๆเออ
อ๋อหน้าตามีเสน่ห์ทีเดียวครับ
ๆใช่ค่ะ โดยที่บอกว่าก่อนเกิดเหตุสลดเนี่ยนะ เอ่อ พ่อหนูเคตานคนนี้นะคะ
ครับ
ก็เดินทางไปรถไฟพร้อมกับเพื่อน
เออ
ก่อนที่จะถ่ายรูปใน Facebook จากนั้นเนี่ย เคตานก็บอกว่าถ่ายรูปในรถไฟแล้วไง ได้ไลค์มา สี่ร้อยสิบสอง ไลค์
เป็นไง
โอ้โห
โอ้
แล้วเออ
มีคอมเมนต์มาอีก หนึ่งร้อยสี่สิบ
เยอะเยอะ
เยอะ
เออ
เยอะ
มากเลย ก็เลยบอก อุ้ยต้องหาอันใหม่แล้วต้องหาอันใหม่ ในรถไฟมันเก่าไปแล้ว
อืม ครับครับ
ฮะ
ก็เลยปีนขึ้นไปบนหลังคาค่ะ แล้วก็ถ่ายรูปพร้อมกับชูมือเป็นอึ่งชัยโยนี้นะคะ
แล้ว
หนึ่งใจ
แล้วก็
อ่า
โย
ไปโดนสายไฟ
เอา
บนไฟ เอ่อ บน
หลังคา
หลังบนราง
ฟาดเข้าไป
โอ้โห
ก็ทำให้ถูกช็อตเข้าโดยตรงทำให้พ่อหนุ่มคนนี้นะคะ ก็เสียชีวิตทันทีเลยค่ะ
โอ้โห
โอเค
จบข่าวเลยทีนี้ชีวิต
จบข่าว
จบชีวิต
จบข่าวครับ
ค่ะ
จบข่าวด้วย จบชีวิตด้วยนะครับ
ก็ทำอะไรทำอะไรคิดดีฮะคิดแปลกๆอะดีแต่
ค่ะ
ดี
ว่าต้องระวังตัวด้วยนะครับ
ใช่บางทีคิดแปลก
ใช่ค่ะ
อืม
ก็โอ้
ก็เรียกว่ารู้เท่าไม่ถึงการไปโคลัมเบียกันครับ
ครับไม่ถึง เรื่องนี้ครับเกิดขึ้นที่โคลัมเบียครับเขาบอกว่าหญิงแค้นแฟนหนุ่มนอกใจนะครับใช้ปากกาเมจิกที่ลบยาก
อืม ฮะ
เขียนข้อความประจานลงบนรถเบนซ์เลยนะครับผมก่อน
อืม
โอ้
โพสต์ภาพดังกล่าวสร้างความฮือฮาในโลกออนไลน์ เขียนบนไปบนรถเบนซ์ของแฟนตัวเองเลยนะฮะ
อ่าอยากเห็นครับ
ค่ะ
นางสาวมาเรียนะครับเอเลจันดรามาซาเนียโกนะครับได้พบว่าโอ้โหนายพา
โอ้โหโอ้โห
โอ้โฮ
บิลมูนิสควินตานิล่าแฟนหนุ่มของเธอเนี่ยได้นอกใจนอนกับผู้หญิงอื่นในบ้านของเธอ
โอ๊ยนี่เลย กำลังเขียน
ฮะ
นะครับในประเทศโคลัมเบียเนี่ยทำให้เธอนะครับแค้นมากและตัดสินใจระบายความแค้นด้วยการเขียนข้อความประณามบนรถเบนซ์ของชายหนุ่มคนนั้น
เลย
อืม
โดยเธอได้มาพร้อมกับเพื่อนนะครับและขอให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเนี่ยยอมให้พวกเธอเข้าไปในโรงรถของเขา
ครับผม
นะครับก่อนที่ต่อมาเธอได้เขียนข้อความว่าอันนั้นนั่นแน่นี่ไงวิธีของหญิงให้คนอื่นได้เห็นความกระล่อนของแก
อื
และว่าเจ้าโลกของแกคิดว่าเจ้าโลกของแกใหญ่นักหรือไง
ม <laughs> ครับ
ค่ะ
นะครับรวมทั้งบอกเขียนด้วยว่า แกเป็นไอ้พวกขี้แพ้เสพยา
โอ
โอ้โห
ป๊ระจานซึ่งหลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆของเธอก็ได้ถ่ายรูปและนำไปโพสต์ลงโลกออนไลน์
ย
ฮะ
จนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ทั่วโลกออนไลน์ว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยมันแรงเกินไปหรือเปล่า
ค่ะ
ฮะ
นะครับและแสดงถึงพฤติกรรมก้าวร้าวของผู้หญิงคนนี้
ก็สะใจอ่ะ
บางคนก็มองว่าสิ่งที่เธอทำเนี่ยเป็นสิ่งที่แย่พอๆกับแฟนหนุ่มของเธอที่ทำเลย
ก็ก็
ก็สองมุมมอง
อ้าว
เออ
ก็เขาทำฉัน
นะครับบางคนก็อ่านว่าเอ้ย
ผู้ชายอย่างเธอต้องเจออย่างฉัน
ก่อน เออ เธอทำฉันก่อนนี่
จริงๆจริงๆมันคือผมว่ามันก็เนี่ยอย่างที่พี่โยบอกอะขิงก็ราคาก็แรง
เออ เอ
อ
อ
นะครับแต่ว่าผู้ชายทำผู้หญิงก่อนนะ
า
โลภะโทสะโมหะ
นี่ไงครับสาธุ
ถ้าถ้านับถือพุทธแล้วก็รู้เรื่องเลยอ่า
อ่ะรู้เรื่องอ่ะ
อ
อย่าง
รู้เรื่
า
นี้รู้เรื่องไปเลยนะครับ
องแน่ๆแต่ว่า ก็ไม่รู้คนไทยก็อาจจะมีแบบนี้ก็ได้เขียนประจานเขาก็มีนะที่เราเคยอ่านก็มีอ่ะ
ใช่ใช่ใช่แต่อย่าลืมนะครับคุณเขาเป็นแฟนคุณนะฮะ
ก็
เดี๋ยวหลังโฆษณามาพบกันครับคอขอคอครับ
คุยข่าวค่ำครับ
สักครู่ค่ะ
กลับสู่ข้อขอคอครับ
คุยข่าวค่ำนั่นเองครับผมนะครับ
ค่ะ
อืม
อ่ะ
อ่ะอะไรมี เอส เอ็ม เอสมาเปล่าล่ะ
เอสเอ็มเอสไง
มีมีเอ็มเขียนมาติดตามอยู่เสมอรายการน่าดูมีสาระนะครับผม
ติดตามอยู่เสมอ อ่า ครับจากคุณบอสนะครับ
สี่ห้าหกศูนย์สามสามเซลฟี่ที่ไหนส่งมา
ค่ะ
อ่า Google ครับ Google เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับ
กูก็ทำไม
อะไรคะ
ทุ่มพัฒนาช้อนฮะช้อนอัจฉริยะครับท่าน
ช้อนอะไร
ฮะ
ผู้ชมครับ
ครับ
ช่วยผู้ป่วยกินอาหารง่ายขึ้นนะครับ
ช้อน อ
เหรอ
ค่าย Google ยักษ์ใหญ่ธุรกิจ
า
Search Engine พัฒนาช้อน LifeWear Spoon อย่างนี้นะฮะเนี่ยนะฮะ
รีบแบบโอ้นี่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 
ช่วยลดแรงสั่นจากมือของผู้ป่วยระดับระบบประสาทแบบนี้นะฮะ
อ๋
ทำให้ตักอาหารเข้า
อ๋อ
อ
ปากง่ายขึ้นบริษัท Lift Lab หรือทาง Google ซึ่งทาง Google Incorporated นะครับยักษ์ใหญ่ธุรกิจ ไอ ที ระดับโลกเพิ่งเข้าไปเทคโอเวอร์กำลังพัฒนาช้อนอัจฉริยะที่เรียกว่า
ครับ
LifeWear Spoon เพื่อให้พวกช่วยพวกผู้ป่วยพวกพาร์กินสันหรือโรคระบบประสาทมือสั่นหรือสายๆเนี่ยนะ
อ๋อ ใช่ใช่ก็จะเป็นโรคสั่น นี่ไงพี่เอาดูดิอ๋อ
รับประทานอาหารได้ง่ายขึ้นคือมันจะลดลดอาการ
อ๋อ
ครับอาการ
สั่นให้น้อย
สั่น
สั่น
ลงนะครับโดยระบบการทำงานของช้อน
ค่ะ
LifeWear Spoon จะมีตัวเซ็นเซอร์คอยจับแรงสั่นของผู้ป่วยแล้วก็ปรับองศาตัวช้อนให้ให้มันสอดรับกันคือมันจะสั่นน้อย
อ๋อให้ตัวตัว
อ๋อ
ลง
ตัวช้อนนิ่งอ่า
ใช่ครับนะฮะเหมือนเหมือนระบบไจโรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับอาหารไม่หก
นะฮะช่วยลดแรงสั่นจากผู้ป่วยได้ประมาณ
ค่ะ
เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์
อุ้ยเยอะนะ
ก็เป็นข่าวดีนะครับก็ถือว่า Google เนี่ยคืนกำไรให้กับ ประชาชนให้กับชาวโลกเลยทีเดียวนะครับ
ครับ ถ้าตักอาหารเองได้เอาแต่ก็เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับคนเป็นโรคนี้นะครับเป็นโรคมือสั่นหรือเป็นอะไรพวกนี้เนี่ยดูชัดๆเลยนะฮะ
อ่าจะได้ไม่ไม่ไม่ทรมาน ใช่ครับแล้วก็จะสามารถช่วยตัวเองได้นะครับ อ่า
อ๋อช่วย
ค่ะ
เอาไปข่าวกีฬาไหม
ตัวเองได้
ข่าวกีฬาค่ะ
เอ๊ะ ข้อข้อมีข่าวกีฬาด้วยคุณอ่
แน่นอนแน่นอน
แน่นอนค่ะ ตอนนี้นะคะมีฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก
า
สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า นะคะมาดูในกลุ่ม
ครับผม
F ค่ะ ที่สนาม Neo จี เอส พี Stadium นะคะ ของอาโปเอลนิโคเซียนะคะ ทีมจากไซปรัสนั่นเองค่ะ เปิดบ้านพ่ายให้กับยอดทีมจากกาตาลุญญานะคะประเทศสเปนค่ะบาร์เซโลนานั่นเองค่ะแบบขาดลอยศูนย์ประตูต่อสี่ค่ะ
อืมกาตาลุญญา ครับ อ๋อ
ซึ่งในเกมนี้นะคะมีไฮไลท์สำคัญอยู่การที่ซัดแฮตทริกของเลโอเนลเมสซี่นะ
โอ้
นี่ไงลูกหนึ่ง
คะ ทำให้เมสซี่นะคะเป็นนักเตะที่ทำประตูในศึกบิ๊กเอียหรือว่า
อืม
ยู ซี แอล เนี่ยนะคะมากที่สุดตลอดกาลไปแล้วนะคะหลังจากที่
เหรอ
โอ้ตายละ
เขาเพิ่ง คว้ารางวัลลาบังดอร์สี่สมัยซ้อนไปแล้วนะ
นี
โอ้โ
คะ
่
ห
แต่ไฮไลท์ยังไม่จบเพียงแค่นั้นค่ะเพราะว่ามีการทำประตูแรกในเสื้อเลือดหมูน้ำเงินของหลุยส์ซัวเรสนะคะหลังจากย้ายมาก็ยังไม่เคยทำประตูได้เลยจน
ครับผม ครับครับครับ
อ๋ออ๋อ
ในแมตช์นี้เลยค่ะนะกองหน้าของบาร์เซโลนาก็ยิงเข้าไปอย่างสวยงามนะคะโดยมีการไม่ได้ยิงแบบธรรมดา
อ๋อ
ฮะฮะ
ครับ
มีการไขว้ตัวนะคะแบบหันหลังก็ตอกขาประกบยิงเข้าประตูไปเลยนะคะ
อ
ครับอ๋
นี่แหละ
ืม
เอก็ทำให้ได้สามแต้มไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
อจ้าจ้า นั่น
ครับ
นี
เอง อ๋
่
เอ๊ะฟันเขาเหยินเหยินป่ะฮะ
อ
หรือว่าหรือหรือจอเรามันเป็นอะไรอะไรป่ะจอฟันฟันก็อย่างเงี้ย
<laughs> นิดนิดนึงนิดนึงค่ะนิดนึง
ไม่หรอกมึง
เขาเขา
อ่า
นิดนึงอาจจะนิดนึง
เขาจะยิ้มสวยค่ะ
อ๋อ
อันนิดนึง
อ่า
ฟันขาวมากเนี่ยเนี่ย
ครับ
ซัวเรส
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเจ้าเพื่อเจ้าโ
นี่เหมือน
เข้าไปเลยแหละ
อ้โหเข้าไปเลย
นี่เอาไป
เออ
ครับเรียบร้อยครับ
แล้ว
นะครับอ่ะมีอีกข่าวหนึ่งครับแถมมานะครับข่าวนี้เขาบอกว่าหนุ่มโคลัมเบียแต่งงานกับต้นไม้
อ่ะ ครับ บ้าสิ
เฮ้ย
จริงเขาบอกว่านี่ไม่ใช่ต้นแรกด้วยนะที่เขาแต่งงานนะครับเพราะเมียคนแรกที่แกทิ้งมาเนี่ยเป็นต้นไม้เหมือนกัน
ยังไงอ่ะ
เออเออก็ง่ายดีนะ
มีทิ้งเมียต้นไม้คน เหรอ
งานวิวาห์
อ่าขอขอขอฟังรายละเอียดครับ
งานวิวาห์ระหว่างนายริชาร์ดทอเรสนะครับผมและนางสาวต้นไม้ไม่ทราบพันธุ์
เฮ้ย
ตอนนี้ก็ทอเลสเหมือนกันเหรอฮะ
ครับไม่รู้เหมือนกันเขาบอกว่าจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายนะครับที่อุทยานแห่งชาติโบโกตาประเทศโคลอมเบียนะครับ
เนี่ย อ๋อนี่ไง
ไม่ได้เผยว่ามีขั้นตอนการแลกแหวนหรือว่าจุมพิตกันหรือเปล่านะครับ
อื ม
แต่ก็มีเด็กๆช่วยกันวางผักผลไม้
เนี่ยหน้าตาเนี่ยนะฮะ
นี่คนนี้
ที่โคนต้นของเจ้าสาวโอ้หน้าเขาก็เหมือนต้นไม้
ริชาร์ดริชาร์ดค่ะ
ด้วยความที่ริชาร์ดเป็นนักอนุรักษ์ธรรมชาตินะครับผมทำอย่างนี้ก็เพื่อกระตุ้นให้คนมาสนใจธรรมชาตินั่นเองเขาบอกภรรยา
เออ
ค่ะ
เก่าเขาเนี่ยยืนต้นอยู่ที่กรุงบัวโนสไอเรสของอาร์เจนตินา
เป็นต้นโพอะไรเงี้ยเหรอฮะ
ผมไม่รู้ด้วยว่าเขาเขาเขาทิ้งกันมาด้วยสาเหตุใดนะครับแต่ว่าเขามาแต่งงานใหม่กันแล้วที่โคลัมเบียนี่เออ
ยืนอยู่ ค่ะ
เออ
หน้าเขาก็เหมือนใบหนาดนะครับหน้าเหมือนต้นหนาดเออก็แต่งงานกันก็ประหลาดดี
อืม
คล้ายๆไมเคิลแจ็คสันนิดๆนะฮะ
เขาก็เหมือนอนุรักษ์ธรรมชาติแหละให้คนหันมาสนใจ
ค่ะ อย่างนี้ต้นเก่าก็เป็น
อ๋อสรุปสรุป
ต้นไม้
ไม้อะสิ
เจตนาของเขาเนี่ยคือเพื่อให้คนรักธรรมช
อนุรักษ์รักธรร
อ๋
าติ
มชาตินะครับ
อ
รักกันถึงขนาดว่าแต่งงาน
แต่
แต่งงานกัน
แล้วต้องดูแลกันอย่างนี้นะฮะ
ผมสงสัยอย่างที่คนทั่วไปสงสัยคือเหตุผลอะไรที่ทิ้งต้นนั้นมาเขาบอกยืนต้น
ค่ะ
ไม่อาจจะไม่ได้
นี่บนโนสไอเรส
แต่นี่ไงเขาก็บอกนะแต่ว่าเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยเธอก็ยังยืนแผ่กิ่งก้านใช้ชีวิตปกติแม้จะ
ทิ้ง ใช่
ก็แง่แหละ
ไม่มีสามีคอยดูแลเออ
ยินยอมว่าเธอจ๋าอีนี่เธอจ๋า
เออ
เอ้แขกหรือเปล่า
ไม่แน่ใจ
โคลัมเบียโคลัมเบีย
โคลัมเบีย
โคลัมเบียไม่ใช่แขก
โคลัมเบีย
อันนี้เธอจ๋าฉันจะไปฉันจะไปแต่งงานกับอีกต้นหนึ่งได้ไหม
ได้ไหมล่ะ
ค่ะ
แล้วแล้วเธอจะไปว่ายังไงเธอก็ต้องเออ
อา
เออเออพอลมพัดบอกเออไปเถอะเออ
ก็นี่ไง ก็รู้
ก็เลยมาแต่งที่นี่ไง
<chuckles>
วิโยกโยกกันไปต้นไม้ก็
อ๋อ
อา
จะเศร้าไหมถ้าก็เลิกกันน่ะ
ครับครับ
นั่น
นะ
ครับ
น่ะสิ
ครับอ่ะ
ค่ะ
นี่ก็เป็นเรื่องของคนแต่งงานกับต้นไม้ยังไม่
ค่ะ
อ่ะไปดราม่าดราม่า
พอมีข่าวหนึ่งใช่ไหมคุณปาล์ม
ใช่แล้วค่ะมีไปดูที่ออสเตรเลียนะคะหนูน้อยออสเตรเลียค่ะ
มีข่าวหนึ่ง ครับ
ป่วยใบหน้าพิการนะคะ
โอ้
สุดสุขใจค่ะ เมื่อพบว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ผิดปกติเพียงคนเดียวในโลกนะคะ
อ๋
อ๋อ
อาค่อนข้างดราม่านะคะ
อ๋อยังไงยังไง
อ
เป็นเรื่องราวที่งดงามค่ะ ของเด็กชายผู้ป่วยภาวะ
อ๋อนี่ไงนี่ไง
อืม
พิการบนใบหน้าคนนี้นะคะที่ได้พบและเป็นเพื่อนกับชายผู้ป่วยภาวะเดียวกันค่ะ
ครับผม
ก็คือในภาพนี้เลย
อ๋
ครับ
ทำให้หนูน้อยคนนี้นะคะ เขายิ้มออกค่ะ
อ
แล้วก็เริ่มเรียนรู้ว่าแม้เขาจะไม่ปกติเหมือนคนอื่นแต่ก็ไม่ได้เป็นคนเดียวในโลกนะคะ
ครับ ครับครับ
หนูน้อยคนนี้มีชื่อว่าแซคคารีวอลตันค่ะ
เออ
หรือว่าน้องแซคเนี่ยนะคะ
อืมอืมอืม
น่ารัก
อายุสอง ขวบเท่านั้นเองค่ะ จากออสเตรเลีย เขาเกิดมาพร้อมกับภาวะพิการบนใบหน้าที่เรียกว่า
ครับ
Treacher Collins Syndrome นะคะ
อืม
ซึ่งทำให้เขาเนี่ยมีใบหน้าที่แปลกบิดเบี้ยวไม่เหมือนคนทั่วไปค่ะ
อืมอืม
และแม้ว่าจะเกิดมาดูโลกได้เพียงแค่
ครับ
สอง ปีเท่านั้นนะคะ แต่แซคเนี่ยก็เริ่มเจอปัญหาในการใช้ชีวิตในสังคมซะแล้วค่ะ ด้วยใบหน้าที่ผิดปกติแบบนี้นะคะ
อืม
ครับ
แต่ล่าสุดค่ะ
ครับ
ซาร่าวอลตันแม่ของแซคนะคะ ก็ได้รู้จักกับโจโนแลงคาสเตอร์นะคะเป็นหนุ่มผู้ป่วยโรคเดียวกันวัย
อ่าฮะ
สามสิบ ปีจากอังกฤษนะ
อ๋อ
อ๋อ
เธอจึงหาวิธีที่ทำให้โจโน่เนี่ยได้พบกับแซคสักครั้งหนึ่งเพื่อทำให้แซคเนี่ยรู้สึกว่าเขาอุ่นใจรู้สึกดีที่อย่างน้อยเนี่ยก็ยังมีคนที่เจอชะตากรรมเดียวกับเขาค่ะ
ครับ ครับ
อืมอืมอืม
และในที่สุดค่ะ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนก็คือเมื่อวานนะคะ
ครับ
ซาร่าคุณแม่ค่ะ ก็ได้จัดการนัดหมายให้ผู้ป่วยทั้งสองคนนี้มาพบกันเป็นครั้งแรก
อ๋อ
อ่าโดยให้โจโนเนี่ยนะคะ
อืม
บินตรงมาจากแอติแลตนะคะ เพื่อมาพบกับแซค
ครับ
เจ้าชายน้อยของเธอ และในวันนั้นเองค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะ นอกจากโจโนเนี่ยจะบินมาเจอแซคแล้ว
ครับ
เขาก็ยังเดินทางไปเยี่ยมเด็กๆ ผู้มีภาวะผิดปกติทางร่างกาย แล้วก็
เฮ้ยเท่เท่
พูดให้กำลังใจกับเด็กๆเหล่านั้นด้วยค่ะ
นี่
ครับ
ให้รู้ว่าเอ่อพวกเขาเนี่ยไม่ได้ต่างจากคนอื่นอย่างที่พวกเขาคิดเลย
โอ้โห
พวกเขามีสิทธิ์ที่จะฝันและจะมีสิทธิ์ที่จะทำฝันนั้นให้เป็นจริง
อืม
ไม่ว่าจะมีหน้าตาหรือรูปร่างผิดปกติอย่างไรค่ะเอ
อ
ครับนี
ื
อก็
่โอ้
ม
ให้กำลังใจสำหรับคนที่ผิดหวัง
แจ๋ว น่ารักมากอ่ะนะครับ
อ่
ท้อแท้
อ่า
า
ก็นี่ก็เป็นเรื่องน่ารักน่ารัก
ในใน ในโลกเราก็ยังมีอะไรที่ไม่ไม่เหมือนคนอื่น
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
แต่ก็มีเพื่อน you never walk alone
ใช่จริงๆคำนี้ถูกเลย
ค่ะ
อืมครับ
นะคุณไม่ได้เดินคนเดียวบางทีในมุมเล็กๆของมุมโลกอาจจะมีคนที่เป็นแบบคุณแล้วก็คิดเหมือนกันแล้วก็ให้กำลังใจกันอยู่
ครับ ครับ อืม ครับ
ค่ะ
นะครับเออ
แต่บางแต่แต่บางที่ก็ไม่ควรจะมีคนมาเดินด้วยนะฮะ
จะยังไงครับ
อ่าไม่ไม่มีมีมีข่าวมีข่าวแบบเด็กผู้หญิง
ครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไป
ครับ
นะฮะโดนปาดหน้าแล้วถีบรถคว่ำเลย แล้วไม่รู้ว่าตามข่าวบอกว่าไม่รู้จะโดนกระทำชำเราหรือเปล่า
อันนั้น never walk
อันนี้
อุ๊ย
alone เกินไป
ก็นี้ฉันขี่คนเดียวดีกว่านะ
คือ
อุ๊ย
แล้วอย่างนี้จะปลอดภัยบางคนเนี่ยไปวิ่งครับ
เออ
ครับ
ไปวิ่งออกกำลังกายตามปกติเช้าๆตามสวนสาธารณะหรือตามอะไรพวกนี้ก็อันตรายก็เจอเรื่องแบบนี้เหมือนกัน
ครับ ครับ อ่าอ่าอ่า ครับ ครับ
บางทีก็มาปล้นเอาโทรศัพท์ไปปล้นเอาไอ้โน่นไอ้นี่ไปนะครับอันตรายที
ค่ะ
อืม
เดียว
อืมอืม
แล้วนี่ก็อะไรนะถีบมอเตอร์ไซค์คว่ำเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ
นะครั้บ
แล้วเธอก็เธอก็ล้มลงไปก็ยังสลบอยู่เลยครับตอนนี้
ครับไม่แล้วแล้วเราจะระวังได้ยังไงอะระวังอะไรไม่ได้เลยครับ
ก็ต้องมีบอดี้การ์ดมั้ง
เหรอ
ทุกคนต้องมีบอดี้การ์ดเงี้ยเหรอฮะ
อย่าไปคนเดียว
นั่นน่ะสิ แล้วมีบอดี้การ์ดแล้ว แล้วก็โดนถีบลงทั้งคู่เลยทำไง
ก็
ก็ต้องงั้นสองคนไม่พอสามคนแล้ว
เอาไปก็เป็นหมู่
อ่า
สงสัยไปเป็นหมู่พอไปเป็นหมู่เจอจิกโกจิกโกก็แซวจิกโกก็คอมเมนต์อีกว่ามาเป็นหมู่
คาราวาน อ๋อมา
อ่า
หาเรื่องเหรอ
เป็นแก๊งเหรอหาเรื่องอ้าว
ไปหมด โธ่ชีวิต แล้วจะอยู่ยังไงล่ะคะพี่โย
จะได้ยังไงเนี่ย
เออนั่นสิครับยังไงกันดีครับไม่ต้องอยู่ไหนไม่ต้องไปไหนเลยครับ
ยังไงกันดีล่ะคะ
ครับ
อยู่บ้านกลางขาแกว่งแขนพอ
ก็
ออกกำลังกายแบบที่คุณว่า
ก็ใช่ไงกลางขา
แล้วต่างคนต่างต่างคนต่างอยู่ครับ
ครับ
อ่าอันนี้เขาจะไปตามข่าวบอกเขาจะไปหาแฟน
ครับ
อ๋อค่ะ
นะครับ ก็จริงๆคือก็ไม่ต้องไปหาแฟนแล้วอยู่บ้านใครบ้านมัน
ก็อยู่บ้าน
ก็ถ่ายไม่
ให้
เซลฟี่
โทรศัพท์
แฟนมาหา
เซลฟี่ไหม
เออเซลฟี่โทรศัพท์
วิดีโอคอลอะไรก็ว่าไป
วิดีโอคอลอ่าใช่วิดีโอคอลได้ FaceTime
เอออย่างนี้แล้วกันไม่ต้องไปไหนมาไหนกันแล้วคือถ้าสมมุติว่าบ้านเมืองเป็นแบบนี้นะผมผมว่าลำบากละ
ครับ
นะครับก็
ค่ะ
ไม่
นี่ถนนก็ดูสงบดีนะฮะคือถ้ามองในมุมบวกก็เรียกว่าถนนที่สงบถ้ามองในมุมลบก็คือเป็นถนนที่
เปลี่ยว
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 ซึ่งก็มีหลายที่ในในประเทศไทยนะครับถนนที่เป็นแบบนี้ถนนเส้นยาวๆบางทีไฟสองถนนก็ไม่มีบางหมู่บ้านถนนเส้นยาวจริงแต่ไฟสองถนนไม่รู้ทำไมมักจะดับ
ครับ เออ ผมเคยได้ยินอันนี้เท็จจริงไม่ทราบว่าบอกว่าถนนเส้นไหนไม่ค่อยมีคนได้ใช้ก็ปิดไฟ
ประหยัด
อ้าว
ใช่ไงฮะ
แล้ววันดีคืนดี
นี่ประเทศเราต้องประหยัดครับ
ไม่แล้ววันดีคืนดี
วัน
ประหยัดครับ
คุณ
เออวันดี
คุณครับ
มาใช่ไหมวันดีคืนดีจะไปถนนเส้นนั้น
คืนดี มีธุระจะไปตรงนั้น
มีธุระ
ก็ต้องเปิดไฟสว่างๆก็ง่ายๆอย่างเงี้ยก็ตอบกันไปง่ายๆอย่างเงี้ยแหละ
อ่ะ
อ่า
ครับ นะฮะ
<laughs>
ก็ตอบกันไปง่ายๆแบบนี้
แล้วเหรอแล้วมันจะยังไงล่ะครับมันก็ควรจะต้องแบบ
ก็ก็ คืออย่างนี้คือสมมติสมมติว่าคุณมีแฟนนะสมมุติ
ครับ
ค่ะ
นะ
ครับ
ซึ่งไม่รู้จะเป็นจริงว่าสมมติว่าคุณมีแฟนอ่ะถ้าคุณเจอข่าวแบบนี้บ่อยๆคุณจะปล่อยแฟนคุณไปไหนมาไหนไหม
<laughs> ให้เป็นจริงบ้างเถอะ ผมว่า ครับ ไม่อะครับพี่ผมก็ถ้าเขาไม่มาถ้าคือเขาเขามาก็ต้องอยู่บ้านผมตลอดไปแล้วไม่ให้ออกไปไหนเลยกลับไม่ให้มา
อ่า อ่าแล้วถ้าคุณ คุณมีแฟนสมมติสมมติถ้าคุณมีแฟน
ค่ะ อ่า สมมุติค่ะสมมุติ
ครับ
แล้วแฟนคุณห้ามแล้วคุณยังจะไปไหนไหม
ก็ ก็ไม่อยากไปแล้วไหม เพราะว่ามีข่าวแบบนี้ไง
เออ เออ
เอาแล้วเมื่อไหร่เราจะได้เจอกัน
ก็ไปอยู่ด้วยกันไงพออยู่ด้วยกัน
ก็มีข่าวดัง
อ่ะ
ก็ไปด่าอีกว่าก็อยู่ด้วยกัน
อยู่กันก่อนแต่งงานอะไรอย่างงี้
อ่ะ
เออมันไม่ถูกไหม
อุ้ยนี่เป็นนี่ปัญหาสังคมนะ
จริงๆมันเป็นปัญหาคือคือท่านผู้
นี่ปัญหาสังคมนะ
เริ่มจากอะไรไฟดับถนน
ชมครับคือคือถ้าเราถ้าเราคิดให้มันสนุกสนุกมันก็จะสนุกไปเรื่อยๆแบบนี้
เออ อ่ะใช่ใช่
ค่ะ
นะครับอย่างเงี้ยเจอเจอน้องอาการน้องเงี้ย
ใช่ แต่อย่างเงี้ยไม่สนุก นะครับ
ใช
เออ
เพราะว่าเขาก็ใช้ชีวิตปกติเขาก็ออกไปไหนมาไหนของเขาแล้วก็
่
ใช่
ถีบจักรยานประกบแล้วยันตู้มลงข้างทาง
เออแล้วตามข่าวบอกว่ากางเกงถูกรูดไปที่หัวเข่า
พยายามจะข่มขืน
อ้าว
ไม่รู้ไงฮะ ตอนนี้น้องเขายังสลบอยู่ตามข่าวนะฮะตามข่าวโอเค
โอ้โฮ
เอาละครับวันนี้สนุกสนานกันมาพอสมควรแล้วครับ
อืม
ครับ
เชิญครับ
มาถึงช่วงนี้ครับบางคนที่พลาดพลาดข่าวมาตลอดทั้งวันนะครับผมรวบรวมให้อยู่ในช่วงที่แสนดีช่วงนี้เลยนะครับกับ
ครับเอา
คอขอคอสขอรวรว
นั่นคือ
คุยข่าวค่ำสรุปข่าวร้อยวิมารอบวันครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติมอบรางวัลอุตสาหกรรมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หวังอาเซียนเป็นศูนย์รวมอาหารโลกแจงประชาธิปไตยต้องมีขอบเขตลั่นไม่ได้เป็นเผด็จการวอนดูเจตนา คนพิการเฮคณะรัฐมนตรีอนุมัติเพิ่มเบี้ยคนพิการจากเดือนละห้าร้อยบาทเป็นเดือนละแปดร้อยบาทด้านนายกสมาคมคนพิการแห่งประเทศไทยขอบคุณรัฐบาลเผยรอคอยมากว่า ยี่สิบ ปี นายสรัญสิริภูลผลประธานสหภาพแรงงานนักบินเฮลิคอปเตอร์พร้อมคณะเข้าหารือนายสุเมธมโหสถอธิบดีกรมจัดหางานตรวจสอบกรณีที่มีนักบินต่างชาติจำนวนมากเข้ามาแย่งอาชีพนักบินไทย ทั้งที่การบินในประเทศเป็นอาชีพสงวนสำหรับคนไทย ทหารพลรสี่บุกยึดโกดังผลิตภัณฑ์โอ้โหหลังตรวจพบมีสารต้องห้ามไซบูทรามีนแต่โผล่ในยาลดความอ้วนเสริมความงามโอ้โหสลิมพลัส เผยอันตรายทำความดันสูงใจสั่นคอแห้ง ตำรวจฮ่องกงจับผู้ประท้วงเรียกร้องประชาธิปไตยกว่าสิบคนหลังเกิดการปะทะกันกับเจ้าหน้าที่ระหว่างการรื้อถอนเครื่องกีดขวางบริเวณย่านมงก๊ก ตามคำสั่งศาลที่ออกมาก่อนหน้านี้
แน่ได้ประโยชน์เหลือหลายครับ
ผมชอบ เอส เอ็ม เอส ครับเมื่อ
อะไรคะ
อืม
กี้ไม่มี เอส เอ็ม เอส พูดถึงเซลฟี่แต่ เอส เอ็ม เอส นี้น่ารัก
แต่
เขาว่า
คือ
คอขอคอขำการ์ดหมากกระจายเลือกข่าวถูกใจคนไทยรักคุณครับ
อืม อืม เออ เออ โอ้โห
โอ้โฮ
ผมชูสามนิ้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
แบบ love you
ผมติดนิดเดียวนิดเดียวหมากกระจายนี่หมากใครครับ
Love you
หมาก
ไม่
หมากหมากท่านผู้ชมหรือหมากหมากใครครับ
หมาก
คือคุณกินหมากหรือเปล่าคุณกินหมากหรือเปล่า
ไม่กิน
ไม่ไม่เคยกินนะคะ
สงสัยว่าจะเป็นไดเรกของเรานะครับ รับประทานหมากนะครับหมากกระจายนะครับนะฮะ
หมากกระจาย นะครับผมนี่แหละอย่างที่บอก
อืม
เอส เอ็ม น่ารัก
อ่ะมาก่อนนอน
ค่ะ ก่อนนอนนะคะ วันนี้มีคลิปค่ะ วันนี้เป็นคลิปของหญิงสาวคนหนึ่งค่ะลงไปว่ายน้ำค่ะ
ครับ
แล้วก็ใส่ชุดบิกินี่ใช่ไหม แต่ปรากฏว่าเหมือนมีอะไรเนี่ยมาดึงบิกินี่ท่อนบนของเธอออก
ครับ
เฮ้ยเหรอ
แล้วก็ต้องแน่นอนต้องไปร้องขอความช่วยเหลือ
ครับ
คุณคะคุณช่วยหน่อย
คุณคะช่วยเลยค่ะ บิกินี่ฉันหายลงไปในน้ำ
อ๋
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ ทำยังไงดีจะมีคนช่วยเธอไหม
อ
ถ้าช่วยแล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปชมในคลิปกันเลยค่ะ
ครับ
ครับ
อ๋อนี่ไงอยู่ในนำ
นี่เลยค่ะ บิกินี่อ้ยู่ในน้ำค่ะ อุ้ย
อ่าอยู่ในน้ำหนุ่งหนิงนี่
นั่นค่ะบิกินี่
นี่ช่วยกัน
โดด
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
บิกินี่ลอยค่ะ
รับก็ให้
แล้วทำไมไม่ลงไปเอง
เก็บไว้หน่อยเดี๋ยวผมเก็บให้เดี๋ยวผมเก็บให้เฮ้ย
ไม่แล้วทำไมไม่ลงไปเอง
อุ้ยอ้าวหายไปไหนอ่ะ
อ๋อโป๊ะอุ้ย โอ
เฮ้ย
อุ้ย
อ๋อไม่จ้ริงๆมันคือคลิปแกล้งคนแหละนะฮะ
ใช่เป็นคลิปแกล้ง
ใช่ครับ
เออ
คนค่ะแต่ว่าเดี๋ยวก่อนยังไม่จบแค่นั้น
ทำไมล่ะคุณเฮ้ย
นี่ไง
อะไร
อ๋
อะไรอ่ะ
อุ้ยถ้าพี่โยเจออย่างนี้พี่โยทำไงอ่ะ
อ เออผมว่ายน้ำไม่เป็นครับ
โอ้
อ๋อเออใช่
โอ้ย
ผมผมผมไม่ผมไม่ลงไปยุ่งเลย
นะ โดนลงไปก็จมเลย
ผมมีความ
อุ้ยจ้วงจ้วงใหญ่เลย
อุ้ยน่ากลัวอุ้ยจุกใหญ่เลย
จ้วงรีบขึ้นเลยรีบขึ้น
ผมมีความเชื่อว่ามนุษย์เป็นสัตว์บกนะครับ
ครับผม
ถึงแม้ว่าจะเคยอยู่ในน้ำมาก่อนก็ตาม
โดนหลอก
นี่
โจ
โถ่เอ้ยโดนหลอก
ดูกล้องสิคะดูกล้องสิคะ
เอออ๋อ
นั่นแหละนะครับผมโอ้แต่เจออย่างนั้นก็สยองนะแต่เป็นผมอะผมจะสอบถามให้แน่ใจก่อนไหนบิกินี่หลุดจริงเหรออย่าง
ก็แกล้งกัน ขำๆ
ก็หลุดอยู่เห็น
นี้
ก็หลุดก็เห็นเขา
เห็น
ก็อาจจะเป็นของคนอื่นของคุณหลุดจริงเหรออย่างนี้
อ่
อ๋อเหร
ค
า
อ
รับผม
เออ
ก็เป็นซะอย่างนี้ไง
นี่คุณเออ
ผมเป็นคนดีผมต้องสอบถามให้ได้
อ่า
เออเป็น
ความ
เอาละครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับเมืองไทยของเราน่าอยู่มากครับ
ซะอย่างนี้
ครับ
สำหรับวันนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม้นอนหลับกลับฝันเป็นภาพเธออีกแล้วเมื่อเธอแล้วที่เธอเฝ้าตามติดฉัน